นี่ครับมาดูกันต่อครับ ที เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบครับ ยันม่า นี่ครับ นี่ครับลูกค้าเรา นี่จะมีน้ำมันเครื่องแถมมาด้วยนะครับน้ำมันเครื่อง นี่ตาไฟครับ
น้ำมันเครื่องก็เติมใช้เรียบร้อย
ยัง นี่เตรียมให้อยู่ครับ ล็อกเครื่องให้ได้เกินครับ
ครับ
เครื่องได้เกิน
น้ำมันเครื่อง ครับช่างของเรากำลังทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ครับ ยันม่าครับผม
ซื้อน้ำมันน้ำบ่
ไปมันน่ะใส่ชุดทำงานเป็น
เครื่องยนต์สิบห้าแรงนะครับ
เปลี่ยนไปเกียร์นั่น ก็ได้ใส่ชุดทำงานมาลูก พวกยางไปแม่
น้ำมันเครื่องสามลิตรนะครับ เดี๋ยวดูตาไฟครับ รุ่นนี้ผลิตที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ
แต่หาก็มี แต่ก็มี
นี่ครับ สวยงามครับ
แต่หา
แล้วกำลังจะทำการเติมใส่กรองด้านหลังนะครับ
มันปัดหา เป็นไรมันบาง มันบาง
กรองอากาศด้านหลังครับ
เบิ่งคือ มันตัวต่างเลย แต่พอแรงเบียงมัน โอ้โหแรงเบียงมันต่างกันอย่ามาลง ลงมันโมเล โมเลคูบตาแรงเบียงตัวนี้ ที่โมเลใหญ่บางทีความหนาเขามันต่างกัน
ครับ
ไว้น้ำหนักมันก็หลายเลย เออแรงเบียงมันเห็นบอกเป็นบางข้างนอกอีกไหม
สวยงามครับยันม่า
แรงเบียงของมัน มีมันบางครับมันบาง
ครับในรังครับ
คือแรงเบียงของมันเนี่ยมันมันบางแรงมันหนักมันเวลามันเวลามัน มันมันมันเป็นอะไรเนี่ย น้ำหนักมันหลายเลย
รังก็จะมี นะครับ
ช้าเลยเนาะ
สมุดคู่มือครับ คู่มือให้ ก็มีปลายถ้อยเสีย ถ้อยเสียนะครับ
ตาอะไร
มีน้ำมันเครื่องแถมมาด้วย
ไปไปเหี้ย
ก็เราเก่ง
ช่างเรากำลังทำการเติมน้ำมันนะครับ
ก็เราจีบคนเด็กพาน
ลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ
ไปไปนั่ง ม่วงบ่
นี่ครับลูกค้า
เราจะไปทำ
ของเรา
ไปว่าเป็นหลักสวัสดิ์หน่อย
อืม
แดงไม่แดงเออ
น้ำม่วง
อ่าเรียบร้อยครับ
ไปได้คือเดี๋ยวดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวสักครู่มาฟังเสียงกันนะครับ
หลาบด้วยกันหลาบด้วยเปิด
ง่ายดอก
ว่า
เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ เนี่ยติดแล้วครับผม ยันม่า ที เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบครับเนี่ยติดแล้วครับ ครับ เครื่องยนต์สิบห้าแรงนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับรุ่นใหม่ล่าสุด ผลิตที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ นี่ครับตาไฟของเขา ครับผมนี่ครับมาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ นี่ครับ ที เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ยันม่านะครับ สิบห้าแรงครับเครื่องยนต์ ดูตาไฟครับ ยอดแล้ว เอาละ จับเลย ยอดครับ ยันม่า ที เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเครื่องยนต์สิบห้าแรงครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
ตัวไหน
ผลิตที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ
เอ่ออะไรโทรศัพท์รถสีแบบ อันนี้แนะนำแบบไหนครับ
นี่ครับ
แค่แค่แค่
อันนี้รอบเบาเดินรอบเบานะครับ
ไปเลย นั่งครับแบบนี้ ไปไป ไปโลกก็ดี ดีไปโลกดี
อย่างนิ่มเลยครับ ครับผมเตรียมจัดส่งลูกค้านะครับ ลูกค้าขับรถมารับเองนะครับผมนี่ครับจากอำเภอดอนตาลนะครับจังหวัดมุกดาหารครับ นะครับจัดส่งขึ้นรถนะครับ ยันม่านะครับรุ่นนี้ผลิตที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปไหนครับ
ลูกค้าจะเอาไปใส่อีแตนนะครับ นี่ครับรถลูกค้ามารับ นี่ครับลูกค้าครับ จากอำเภอดอนตาลนะครับ จังหวัดมุกดาหารครับผม ถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับผมวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับ นะครับสวัสดีครับ